กราบสบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุหม่องสุบ่อน พบพ้อกับช่องบ่าวขวัญบ้านนา ดำเนินการถ่ายคลิปโดยน้องมวยทุกคน <laughs> มื้อนี้ถือกะต่าแล้วกะอัน <laughs> มีด น้ำทุกคน มาหาเห็ดเนาะ ว่าสิได้หรือบ่ทุกคน ป้าแหล่เพิ่นมาหามื้อเช้านี่ เพิ่นว่าได้พอแกงอยู่เนาะ ก็มากับเพิ่น ผู้ชวนเพิ่นมา เห็นอยู่ปะ
ได้เห็ดถ่านหนึ่ง
เออ ความนี้ <coughs> โอ้ย เมื่อยแท้เด้ เห็ดก็เห็ดซำมะปิทุกคน เห็ดรวมเนาะ เห็ดดิน เห็ดอัน เห็ดถ่าน เห็ดหยังนั่นแหละทุกคนเลย แต่ว่าสิได้พอกินหรือบ่ มาถ่าลุ้นถ่าชมนำกันทุกคน มาผู้เดียว บ่ได้เอาอาขวัญมานำ มาสู่อาป้าแหล่ จักสิความแนวใด เดี๋ยวก่อนเด้อ น้ำมันจับคือสิมาเข่งแท้ เออ ได้นี่ทุกคน อันนี้สิเป็นเห็ดดินนะทุกคน ดอกงามเลย ป้า ตีน ตีนใหญ่ดีส่ำเห็ดไข่ กะสิบ่เคยเห็นถี่ปานใดเนาะทุกคน เห็นห่างๆ เลาะเฮิงๆ เห็นเทื่อหนึ่ง ได้ถ้วยหมากตูมหนึ่งก็เอาเนาะทุกคน เฮิงแล้วบ่ได้กินแกงเห็ด <coughs> เห็ดอีหยังอันนี้ คือในเจาะหมดแล้วพุ้น อาจสิเป็นเห็ดข่าทุกคน นี่ทุกคน เห็ดข่านี่ใช่ไหม อยู่พังนะพวก โอ้ย นี่ทุกคน อุ้ย หยิบเอา เย็นจนคออันนี้สิหัก ทุกคน อ้าว ดอกน้อยบ่เห็นบัดนี้ ถ้าเพาะแนวนี้ก็คือสิได้แกงไวอยู่เนาะทุกคน เออ บ่อนละสามสี่ดอกเมื่อกี้นี่ เห็ดข่าบ่ <coughs> โอ้ย กินน้ำเย็นแล้วก็ไอทุกคนเลย บ่ได้ถือเสียมมาเขี่ย ถือแต่มีด ปีนี้เห็ดออกบ่ค่อยหลาย เห็ดปวกก็บ่ทันได้กินเฮาพอเท่าใดเทื่อซ้ำทุกคน ป้า เห็ดละโงกขี้กระเดือนเอาอยู่ เห็ดละโงกก็มีทั้งเห็ดละโงกกินได้แล้วก็เห็ดละโงกกินบ่ได้ทุกคน เห็ดละโงกขี้กระเดือนที่น้องมวยว่ามันก็สิออกดำๆ นี่แหละทุกคน น้องมวยว่าเห็ดละโงกขี้กระเดือนกินบ่ได้นะ เห็ดละโงกคือกันแต่ว่ากินบ่ได้ มันเป็นเห็ดเบื่อ โอ้ ได้เห็นเห็ดแล้ว บ่อนเขาเจ้าเขี่ยทุกคน สิแม่นบ่อนเขาเจ้าหามื้อเช้านี่ ดอกเดียว <laughs> นะทุกคน ว้าว เหลือสองดอก สามดอกพุ้นนะทุกคน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง กะบ่อนเขาเจ้าเอาแหละทุกคนเอ้ย แต่ว่าต้นน้อยมันก็ขึ้นมาเนาะ เขาหามื้อเช้านี่ นี่ พี่ๆ ว้าย นี่นะทุกคน น้องมวยกับแกงก็กึบกึบกับกับ ขอโทษขออภัยเด้อทุกคน ลายหูลายตาเนาะ เนี่ย ในนี้ได้หลายดอกเติบ ทุกคน น้องมวยก็บ่ทันได้เห็นดอกเห็ดดอกเนาะนี่ แต่ว่าเหลียวเห็นจุดพูดแล้วนี่ น้องมวยก็คิดว่าดอกเห็ดนี่ทุกคน เห็ดอีหลี เห็ดถ่าน <laughs> เห็ดถ่านทุกคน อันนี้เอิ้นเห็ดถ่าน ออกบ่ละดอกบ่ละได้อะไรเนาะทุกคน เห็ดโคกแบบว่ามันออกทั่วไปนะ บ่ค่อยออกเป็นหมู่ดอก <coughs> มาพ้ออีกแล้วทุกคน ตอนแรกเห็นแต่ตัวน้อยๆนะทุกคน มาเบิ่ง เป็นหมู่นี่นะทุกคน นี่นะ นี่นะทุกคน นะ ลูกมันขี้งิอยู่ นี่นะทุกคน ว้าย อันนี้เห็ดหยัง ยังบ่หมดทุกคน เดี๋ยวสิเคลียร์ให้ทุกคนเบิ่งนำกันก่อนทุกคนพี่ โอ้ย ตอนนี้บ่ฮู้จะเฮ็ดหยัง ทุกคน น้องมวยอันหยุดคลิปแล้วเข้าไปกวดเบิ่งคลิปตัวถ่ายผ่านมานะทุกคน มันเป็นคลิปเอียงๆเนาะ อันหนึ่ง ประมาณ 2 นาทีแหละ ตัวเอียงๆทุกคน ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อ ผู้ใดที่เข้าเบิ่งเข้าชมเนาะ จักน้องมวยไปจับกล้องได้ใดคือออกมาเป็นแบบนั้นเนาะ ไปทุกคน นี่จ้า เราสิเก็บภาพไป เก็บเลยทุกคน ลูกมันก็หลายทุกคนเอ้ย ลูกแบบน้อยๆ ขี้นี้ขี้นี้ นี่นะ ฮะ นี่นะ หาก็เป็นแหวนติดดินหั้นเด้ปะ <coughs> นะ อันนี้สิถมไว้ก่อนนี่ทุกคน นี่ถมไว้ เพราะว่ามันยังสิใหญ่อยู่ มื้ออื่นนี่ก็คือสิใหญ่เลยทุกคน มื้ออื่นก็สิประมาณส่ำนี้ อันนี้เป็นเห็ดหาดนี่ <coughs> พอได้แกงอยู่ดอก มาฮอดเฮือนเลยทุกคน คงปลาแหลก็สิได้ประมาณเดียวกันนี่แหละทุกคนเลย เก็บให้เพิ่นนำแหน่ เพิ่นว่าพอแล้วค่ะยา มื้ออื่นคือสินะทุกคนเลย อันนี้เห็ดตีนต่ำ เห็ดเผิ้งตีนต่ำ ใส่ได้ตัวดอกใหญ่ ดอกแข็งๆ นี่ทุกคน ถ้าดอกวันนี้กินแซ่บๆ ดอกเห็ดตีนต่ำ อันนี้สิเป็นเห็ดนาแลนาอ่อน ถ้าออกน่ะเป็นหมู่ทุกคน เห็ดอันนี้ อันนี้เห็ดดินทุกคน งาม อันนี้เห็ดหนางัว เห็ดหนางัว
โอ้ย
อันนี้เป็นเห็ดข่าทุกคน เห็ดข่า เห็ดนี่เฮาเบิ่งนี่มันก็คล้ายๆกันเนาะทุกคน แต่ว่ามันก็มีชื่อของมัน อันนี้เห็ดถ่าน นี่เห็นบ่ คล้ายๆกันหมดทุกคนนะ
เบิ่ง
กับเห็ดดินน่ะ มันคล้ายๆกัน แต่ว่าเฮาก็เบิ่งออกเนาะ มันก็ อันนี้นี่ อันนี้เห็ดนาแลนี่ อันนี้เห็ดละโงกเหลือง อันนี้เห็ดน้ำหมาก หรือว่าเห็ดกอโคก เห็ดเผิ้ง แฮะ กินได้อยู่เห็ดเผิ้ง
มันก็เสียแต่ว่าเฮ้ย เป็นหยัง
เห็ดเผิ้ง อันนี้สิเป็นเห็ดจั่วน้อย เห็ดเหลืองทุกคน มีหลายเห็ด
เพาะบ่ได้บ่
แก่
เขาเอามา เอาอ่อน เขา
เห็ดขก เห็ดหาด มีทุกเห็ดทุกคน เห็ดอย่างละหน่อย อันนี้เห็ดสาก เห็ดขก มันจะยองๆ เนาะเห็ด หมดสามสี่อย่างเห็ด เห็ดปวกตาบก็ได้ ดอกเดียว แล้วทุกคน น้องมวยก็สิได้ลาคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ไปหาปาดตีนเห็ดแกงทุกคน พอดีได้ของกินจังหัน พ้อกันคลิปหน้า สบายดี